The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา ที่มีความรู้สึก อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆที่บังเกิดขึ้นกับชีวิต ซึ่งหากใครจะลอกเลียนแบบก็ไม่ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ลูกทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์มานานถึงสิบสองปี มีความรักและชอบในงานด้านนี้มาก ทั้งๆที่จบมาทางด้านกฎหมาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงคือ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท ต้องดูแลแทบทุกเรื่อง จนบางทีรู้สึกกดดันมาก เพราะโจทย์ของลูกคือ ทำอย่างไรหรือวิธีการใดก็ได้ให้ขายบ้านได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ทุกอย่างที่ไม่อำนวย และภาวะการแข่งขันทางการตลาดที่สูงมาก เพราะทำเลของโครงการบ้านที่ลูกจะต้องขายให้ได้นั้นน่ะ ถูกแวดล้อมไปด้วยโครงการระดับใหญ่ๆหรูหราอลังการ ล้วนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับกันในระดับท็อปไฟว์ แถมโครงการของลูกเมื่อเอาไปเทียบกับคู่แข่งแล้ว ราคาค่อนข้างแพงกว่ามาก อีกทั้งภายในหนึ่งไตรมาส ลูกจะต้องขายบ้านราคาประมาณหลังละเจ็ดล้านบาท ให้ได้ทั้งหมดสิบสองหลัง กับแปดสิบสี่ล้าน ตามเป้าที่ตั้งไว้ ซึ่งสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ หากขายได้ก็หืดขึ้นคอทีเดียว กว่าจะขายได้ และแล้วกาลเวลาก็ผ่านเลยไป กลืนกินสรรพสิ่งไปเรื่อยๆ กระทั่งปาก็ไปได้สองเดือนแล้วครับ แต่ลูกกลับขายบ้านได้เพียงแค่หลังเดียว จนลูกรู้สึกเฉาชีวิต กดดันขนาดนั้นเลยครับ รู้สึกเครียด จนกระทั่งตอนสายวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองห้าสี่เจ็ด ลูกก็ได้ทราบข่าวว่าที่วัดจะมีการถวายปัจจัยพระเดชคุณหลวงพ่อเพื่อทำบุญเสาแก้วพันปี ลูกจึงไม่รอช้า รีบบึงรถมาทันทีเลยครับ เพื่อทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ และที่ลืมไม่ได้คืออธิษฐานจิตให้ขายบ้านได้ แถมท้ายด้วยการขอให้โรคที่เป็นอยู่หายในฉับพลันด้วยครับ เอาหลายอย่างยัง หลังจากทำบุญเสร็จก็กลับไป ภายในวันนั้นเองมีเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกถึงกับทึ่งตะลึงอย่างเป็นประวัติการณ์ วันนั้นเองนะ คือ ลูกสามารถขายบ้านได้ถึงห้าหลัง อย่าลืมนะเจ็ดล้านบาทนะต่อหลัง ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววมาก่อนเลย จนลูกรู้สึกติดใจ ชัก alert ดังนั้นในวันที่สิบสามมีนาคมสองห้าสี่เจ็ด ลูกจึงตัดสินใจมาทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานภายในเจดีย์พร้อมภรรยาอีกสององค์ แล้วก็อธิษฐานให้ขายบ้านได้อีก จากนั้นลูกก็เข้าไปที่โครงการปรากฏทึ่งตะลึงเกลียวกราวกันมาอีกครั้งหนึ่ง คือ ลูกขายบ้านได้อีกแล้วครับ ครั้งนี้ขายได้ถึง สี่หลัง รวมกันเป็นเก้าหลัง หลังจากนั้นไม่นานก็ขายได้อีกสองหลัง ได้ครบตามเป้าหมายเลย อือหือ มาถึงวันนี้ลูกต้องขอสารภาพกับคุณครูไม่ใหญ่อย่างหนึ่งคือ เมื่อก่อนลูกเป็นคนไม่ชอบวัด ไม่เข้าใจวัด แต่หลังจากที่เข้าวัดแล้ว ชีวิตลูก มีแต่ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนน่าประหลาดใจเช่น อยู่ๆทางบริษัทก็พิจารณาให้บ้านเดี่ยว ราคา หกจุดแปด ล้านบาทหนึ่งหลัง ฟรีๆกับลูก บอกเอาไปเลยอยู่ว่างๆหลังนี่ และยังไม่พอยังให้รถประจำตำแหน่งอีกหนึ่งคัน ซึ่งถ้าเทียบอายุงานแล้วลูกจะต้องทำงานนานกว่านี้มากครับถึงจะได้ แต่นี่ปรากฏว่า กลับได้เร็วกว่าที่กำหนด นอกจากนี้ทางบริษัทยังอนุมัติให้เงินสดเพื่อปลดหนี้สินของลูกอีกด้วยครับ จากการเข้าวัดพระธรรมกายทำให้ลูกได้เรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าช่วงไหนลูกนั่งสมาธิมาก อุปสรรคทางด้านการงานก็มีน้อย แต่หากช่วงไหนนั่งน้อย โดยลูกอ้างกับตัวเองว่างานเยอะไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าอ้างนะ ช่วงนั้นไม่รู้เป็นอย่างไรดูเหมือนมีแต่อุปสรรคเข้ามาเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริง หากไม่ได้พิสูจน์กับตัวเองก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ครับ พ่อของลูกมาสมัยหนุ่มๆมีอาชีพรับจ้างขนฝิ่น ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านทำอาชีพนี้จนกระทั่งได้มาแต่งงานกับคุณแม่จึงเลิก หันมาทำอาชีพเกษตรกรรม แต่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่มาก จนกระทั่งอายุหกสิบปี ท่านจึงตัดสินใจเลิก แต่ขณะเดียวกันก็รักการทำบุญ ท่านจะตักบาตรทุกเช้าบริจาคที่ของท่านเองให้สร้างวัด แต่ช่วงบั้นปลายชีวิตท่านเป็นอัมพฤกษ์และก็กลายมาเป็นอัมพาตในที่สุด ทนทรมานอยู่ถึงสามปีก็จากไป คุณแม่ของลูกเป็นคนรักการทำบุญเหมือนคุณพ่อ แต่หลังจากได้แต่งงานกับคุณพ่อแล้ว มีลูกด้วยกันเพียงสิบคน จึงมีความจำเป็นต้องหารายได้มาส่งลูกๆเรียน ด้วยการต้มเหล้าขาย จนกระทั่งลูกเรียนจบ พอช่วยตัวเองได้แล้วท่านก็เลิก และคุณแม่ยังเคยสูบบุหรี่แบบยาเส้นมาระยะหนึ่ง จนเลิกได้ในภายหลัง แต่สุดท้ายท่านก็จากไปด้วยโรคมะเร็งปอด ลูกสาวคนโตของลูกปัจจุบันอายุสิบหนึ่งปีสิบเอ็ดปี สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่น้ำหนักห้าสิบสามกิโลกรัม นี้ประกวดมิสยูนิเวิร์สได้นะ จัดว่าเป็นเด็กอ้วนมาก และตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ย เขาจะปัสสาวะรดที่นอนโดยไม่รู้สึกตัว ไม่ว่าจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่หายครับ ส่วนลูกสาวคนเล็กอายุสามขวบ สามขวบ แต่เป็นโรคสามวันดีสี่วันไข้ เจ็บออดออดแอดแอดเป็นภูมิแพ้ และปวดขาข้างซ้ายเป็นประจำ ซึ่งก็ไม่รู้ ว่าจะแก้ไขอย่างไรดีครับ คำถาม เหตุใดหลังจากทำบุญเสาแก้วภายในวันเดียวกัน ลูกถึงสามารถขายบ้านได้ถึงห้าหลัง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววเลย และหลังจากกลับมาจากการทำบุญสร้างองค์พระก็ขายบ้านได้อีกสี่หลัง เหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น ถ้าเป็นเพราะบุญจริงๆจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง และกับทุกคนหรือไม่ครับ อืมอันนี้ก็น่าศึกษา มีตัวแปรอะไรบ้าง อืมตัวสงกรานต์นะมึง อืม ตัวสงกรานต์ เกี่ยวกับการส่งผลของบุญครับ เพราะบางคนทำบุญแต่บุญก็ไม่ได้ส่งผลทันที บางคนทำบุญแล้วปรากฏว่าแถมเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาในชีวิตทันทีซะอีก เช่นเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น ขอความเมตตาหลวงพ่ออธิบายเพิ่มเติมเรื่องอานุภาพแห่งบุญที่ส่งผลในทันทีด้วยครับ ว่ามีกลไกการทำงานอย่างไรครับ บุญอะไรทำให้ลูกได้บ้านมาฟรีๆราคา หกจุดแปด ล้าน มีรถประจำตำแหน่งใช้ และเพราะกรรมอะไรถึงมีรถใช้อย่างสบาย แต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตัวเองอย่างแท้จริง และทำไมลูกถึงรักอาชีพนี้มากครับ สามารถทำงานได้ดีทั้งๆที่ไม่ได้เรียนด้านนี้มาก่อนเลย เพราะเรียนกฎหมายมา ทำไมช่วงที่ลูกนั่งสมาธิมาก อุปสรรคถึงน้อย แต่พอช่วงไหนนั่งสมาธิน้อย อุปสรรคกลับมาก เหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น แล้วถ้าลูกนั่งสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมอีก จะส่งผลให้ธุรกิจเจริญขึ้นได้อย่างไร ลูกจะได้ไปแนะนำหมู่ญาติให้นั่งสมาธิกันเยอะๆ เพื่อชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าได้ด้วยวิธีการง่ายๆ บุพกรรมใดที่ทำคุณพ่อเป็นอัมพาต คุณแม่เป็นมะเร็งปอด คุณพ่อแม่ตายแล้วไปไหน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากทำบุญเสาแก้วที่ให้ท่านทั้งสอง ท่านมีอะไรอยากฝากมาบอกไหมครับ บุพกรรมใดทำให้ลูกสาวคนโตเป็นโรคอ้วน และปัสสาวะรดที่นอนมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ และลูกสาวคนเล็กเจ็บออดๆแอดๆปวดขาข้างซ้ายอยู่เป็นประจำ ส่วนตัวผมปวดหัวท้ายทอยและปวดกระบอกตาด้านขวามาตลอด แต่พอทำบุญแล้วมีอาการดีขึ้น ซึ่งแต่ละคนต้องแก้ไขวิบากกรรมอย่างไรครับ มีสิทธิ์หายในชาตินี้หรือไม่ครับ จะได้ทำใจได้ บุพกรรมใดที่ทำให้ลูกรู้สึกไม่ชอบและไม่เห็นด้วยกับวัดในตอนต้น แต่ตอนหลังกลับเข้าใจ ลูกภรรยาพร้อมกับลูกทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใดครับ หากต้องการติดตามสร้างบารมีกับหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติจะต้องทำอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา เหตุที่ทำบุญสร้างเสาแก้วพันปีแล้ว ในวันเดียวกันลูกก็สามารถขายบ้านได้ห้าหลัง โดยมีราคาหลังละเจ็ดล้านทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ไม่มีวี่แววเลยก็เพราะ บุญในอดีตและบุญปัจจุบันมารวมส่งผลพร้อมกัน บุญในอดีตคือ บุญที่ลูกเคยทำทานด้วยตนเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นมาทำกับหมู่คณะนี่แหละจ้า รวมกับบุญสร้างเสาแก้วพันปีกับหมู่คณะในปัจจุบันนี้ มารวมส่งผลจ้า และภายหลังจากวันนั้นก็มาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวอีก ก็ทำให้ขายบ้านได้อีกสี่หลังเพราะ บุญในอดีตดังกล่าวกับบุญปัจจุบันที่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว มารวมส่งผลจ้า การที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งและกับทุกคน เพราะ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง และกับทุกคนนะจ๊ะเพราะ มีตัวมีตัวแปรอย่างน้อยสามประการคือ หนึ่ง สิ่งที่เราปรารถนา หรืออานิสงส์ที่เราจะได้นั่นน่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับกำลังบุญแล้วต้องพอเหมาะกัน เช่นเช่นสิ่งที่เราปรารถนาใหญ่กำลังบุญก็จะต้องใหญ่ตาม พอเหมาะกันด้วย สองบุญในอดีตทางด้านนั้นๆบุญในอดีตแล้วนะ มีมามากขนาดไหนเช่น บางคนชวนคนนำทาน แล้วก็ทำด้วยตัวเอง ด้วย ทำบุญด้วยตัวเองด้วยทำบุญอย่างที่ได้ตั้งใจคือถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าจะทำบุญ ไม่ลดเป้าลงมา เวลาบุญส่งผลก็จะได้สมบัติตามเป้าที่ตัวเองตั้งไว้ สาม บุญที่ทำในปัจจุบันได้เติมลงไปอีกจนเต็มเปี่ยม เติมบุญเก่า สมมติบุญเก่าทำมาเกือบเต็ม บุญปัจจุบันทำเติมลงไปเต็มเปี่ยมในระดับพอเหมาะกับสิ่งที่ตัวปรารถนา ถ้าบุญเก่าน้อยก็ต้องเติมบุญปัจจุบันให้มากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุญเก่าก็จะให้ผลได้เร็วกว่าบุญใหม่ บุญเก่าจะให้ผลเร็วกว่าบุญใหม่เพราะบุญเก่านั้นได้ทำงานมาก่อนล่วงหน้า เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ได้ปลูกมานานแล้ว รอคอยแต่เวลาส่งผล บุญเก่าเขาทำงานมาแล้ว ส่วนต้นไม้ปลูกใหม่ก็ต้องรอคอยนานหน่อย คือต้องให้มีให้บุญมีเวลาทำงานด้วย บุญและบาปจะรอคอยทยอยการส่งผลเมื่อได้ช่วง ถ้าบุญได้ช่องก่อนก็ จะส่งผลดี ถ้าบาปได้ช่องก่อนก็จะส่งผลร้ายจะชิงช่วงช่วงชิงกันอย่างเนี้ย ดังนั้นในกรณีที่ทำบุญแล้วเจออุบัติเหตุเพราะ บาปเก่าส่งผลก่อนบุญใหม่ที่จะส่งผลจ้ะ อย่างนี้เคลียร์ไหม เพราะบุญบาปบาปบุญมันจริงช่วงช่วงชิงกันอย่างเนี้ย อะไรที่มันเสียบมาก่อนเลยหน้าก่อนมันก็อันนั้นก็ ส่งผลก่อน ลูกได้บ้านราคา หกจุดแปด ล้านบาท แล้วก็ได้รับรถประจำตำแหน่งใช้ ก็เพราะบุญเก่าที่เคยทำ มารวมกับบุญปัจจุบันดังกล่าวเลยจ้ะ ไม่มีอะไรในโลกที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะได้มาฟรีๆทุกอย่างล้วนต้องประกอบเหตุทั้งสิ้นจึงจะมีผล คือต้องสั่งสมบุญมา ชีวิตในวัฏฏะมีแต่เหตุกับผลประกอบเหตุอย่างนี้ก็จะมีผลอย่างนี้ บุญที่ได้รถมาใช้แต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตัวก็เพราะ บุญที่ลูกได้เป็นกัลยาณมิตร และตัวแอบได้เป็นกัลยาณมิตรชวนเขา มาทำบุญ และตัวเองก็ได้มาร่วม ถวายทานเขาด้วยคือร่วมจบกับเขาเนี่ย แต่ไม่ได้ทำเอง เช่นชวนเขามาทำบุญแต่ตัวเองไม่ได้ทำได้แต่ร่วมจับจับพานหรือจับปัจจัย ถวายร่วมกับเขา ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลจึงมีรถประจำตำแหน่งใช้แต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตนเอง เหตุที่ลูกรักอาชีพนี้ และทำได้ดีทั้งๆที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนเพราะ มีอุปนิสัย ชอบค้าขายมาข้ามชาติ มีวิญญาณนักธุรกิจ บุญเก่าข้ามชาติ กอบกับเป็นคนมีปัญญาเป็นคนช่างคิด ช่างวางแผนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีบุญเก่า ที่ทำมาแล้วเนี่ยจึงทำได้ดีจ้ะ ทุกอย่างไม่ใช่ว่าจะต้องประกอบด้วยบุญเก่าเป็นหลักนอกนั้นเสริม ช่วงที่นั่งสมาธิมากก็ทำให้บุญเก่ามีโอกาสส่งผลได้ง่าย คือเปิดโอกาสให้บุญเก่าส่งผลได้ง่าย บุญเก่ามาเชื่อมบุญใหม่ได้ง่ายจึงมีอุปสรรคน้อยจ้ะ สมาธิทำให้เกิดปัญญา ซึ่งจะทำให้เราสามารถวินิจฉัย หรือคาดการณ์อะไรต่างๆได้ถูกต้อง จะคิดจะพูดจะทำอะไรเมื่อตั้งอยู่บนฐานของใจที่สบายแล้วแล้วก็ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นง่าย กอบกับบุญเก่าใหม่ก็รวมส่งผลได้ง่าย การทำสมาธิก็คือการเปิดโอกาส ให้บุญเก่ากับบุญใหม่มาฮันนีมูนกัน นะจ๊ะ มาเจอกันแล้วก็ส่งผลอย่างนี้ไง คุณพ่อเป็นอัมพาต เพราะกรรมสุราและฆ่าสัตว์เพื่อกินและขายทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผล คุณแม่เป็นมะเร็งปอดเพราะกรรมสูบบุหรี่และฆ่าสัตว์ทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้าฆ่าสัตว์ทำอาหารนั่น คุณพ่อและคุณแม่ตายแล้วก็ไปเป็นภุมมเทวาสายยักษ์ ระดับธรรมดา อยู่ที่หมู่บ้านภุมมเทวาสายยักษ์แห่งหนึ่งด้วยกัน ได้รับบุญที่ทำเสาแก้วพันปีให้ ก็ทำให้ท่านมีปิติเบิกบานและมีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอาหารและทิพยสมบัติละจ้า ท่านทั้งสองดีใจมากที่ลูกชายคิดถึงและทำบุญอุทิศไปให้จ้ะอยากได้อีกจ้ะ อยากได้อีกก็ทำไปอีก ลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโต มีวจีกรรมในอดีต โดยตอนเด็กในชาตินั้นเป็นคนสวย ปากสวย แต่คำพูดที่พูดผ่านปากสวยนั้นเสีย ชอบล้อเลียนและแกล้งเพื่อนที่อ้วนและปัสสาวะรดที่นอนให้เขาได้อับอายเสมอ ดังนั้นเมื่อการอมกรรมตามมาส่งผลจึงได้เจอปรากฏการณ์ดังกล่าวบ้างละจ้า นี่คนสวย ลูกสาวคนเล็กเจ็บออดแอดและปวดขาข้างซ้ายเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีตชอบฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นบี้มดตบยุงอยู่เป็นประจำอีกทั้งเคยเอาไม้ตีขาสุนัขจนขามันกระเพก เพราะมันแอบมากินเนื้อที่ตากไว้ ส่วนตัวลูกปวดหัวท้ายทอยและกระบอกตาเพราะความเครียด และความกังวลในเรื่องงานเป็นหลักนะจ๊ะ ให้ทุกคนหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้บ่อยๆมากๆแล้วก็บริหารขันหมั่นออกกำลังกายพักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวก็จะหายเองเลยจ้ะ ที่ลูกไม่ชอบวัดและไม่เห็นด้วยกับวัดในตอนแรกๆเพราะ กรรมในอดีต เป็นกรรมนิดหน่อยแค่นั้นเองในแล้วก็เป็นช่วงสั้นๆที่ลูกและครอบครัวได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะแบบกองเสบียง แล้วก็กระทบกระทั่งกับสมาชิกบางคนของหมู่คณะ ในบางช่วงก็เลยเกิด ก็เลยเกิดอาการเบื่อหมู่คณะ แล้วก็คิดว่าไม่อยากจะมาสร้างบารมีร่วมกันอีกแต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างที่ตัวคิดคืออยู่ในระดับความคิด ไม่ได้อยู่ในระดับของการกระทำ เมื่ออารมณ์ดีแล้วก็กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะใหม่เหมือนเดิม ผังนี้ยังติดตัวมานิดหน่อยอาจารย์ เออ อะไรนิดอะไรหน่อยนี่รู้สึกมัน มันเซตโปรแกรมไว้หมดเลย คอยจังหวะในการส่งผลนั่นเอง หากลูกและครอบครัวอยากจะสร้างบารมีไปกับหมู่คณะให้ได้ตลอดนั้น ลูกและครอบครัวจะต้องสร้างบารมีสม่ำเสมอและอธิษฐานกำกับ ให้ติดตามไปสร้างบารมีกับหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และเมื่อละโลกแล้วให้ไปดุสิตบุรี วังบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.